เออมันจะ 35 35
ไม่เร็วจังเลย โอ้ย263โอ้ยนะ
ไม่
ไม่ได้ลุง
เออดีผมรู้ผมมากดตั้งแต่ลานจอดนู่นน่ะ
เออไม่ได้นะแบบนี้
ผมรู้ คนใครก็รู้
ไม่ปิดสิไม่ปิด
แล้วปิดมันก็เลยมันลันเล
เปิด เออไม่ปิด
มัน ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
เปิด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 
เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปไวรัลซึ่งเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถแท็กซี่คันหนึ่งนะครับหลังจากที่ลูกค้าได้สังเกตเห็นนะครับว่าคนขับนั้นมีลับลมคมในแปลกๆนะครับโดยได้ทำการเอาผ้ามาบังมิเตอร์เอาไว้นะครับไม่ให้ลูกค้าเห็นก็สุดท้ายนะครับจะทำการเปิดผ้าออกมานะครับงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาลูกค้านะครับถึงกับตกใจอย่างแรงเพราะไม่คิดเลยนะครับว่าจะทำกันได้ลงคอถึงขนาดนี้เลยทีเดียวครับ โดยล่าสุดนี้นะครับทางเพจดังอย่างเพจอีซอขยี้ข่าวนะครับก็ได้ออกมาโพสต์คลิปเหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะครับพร้อมกับได้ระบุแคปชั่นนะครับว่าปกติหรือไม่ทางลูกค้าขอให้เอาผ้าที่คลุมมิเตอร์ออกทางคนขับอ้างว่าปิดเอาไว้บังแดดหลังออกจากสนามบินสุวรรณภูมิได้เพียงแค่5นาทีมิเตอร์พุ่งไปถึง200กว่าบาทซึ่งในคลิปก็เห็นได้นะครับว่าผู้โดยสารได้สังเกตเห็นนะครับว่ามีผ้าพื้นหนึ่งวางพาดเอาไว้ที่มิเตอร์ของรถแท็กซี่คันดังกล่าวนี้นะครับเพื่อที่จะปิดบังตัวเลขตรงมิเตอร์เอาไว้นะครับซึ่งผู้โดยสารนะครับก็พยายามที่จะให้โชเฟอร์เปิดออกนะครับแต่ว่าโชเฟอร์นั้นก็พยายามบ่ายเบี่ยงนะครับแล้วก็ทำเป็นเล่นกดปุ่มนั้นบ้างกดปุ่มนี้บ้างบนมิเตอร์นะครับโดยอ้างว่าเอาผ้าผืนดังกล่าวนี้มาปิดไว้นะครับเพื่อที่จะบังแดดไม่ให้มิเตอร์ร้อนนั่นเองครับ และหลังจากนั้นครับทางด้านของผู้โดยสารก็ได้คะยั้นคะยอให้ทางด้านของโชเฟอร์นะครับเปิดผ้าออกจนสุดท้ายนะครับโชเฟอร์ก็ยอมเปิดผ้าออกก็ได้พบนะครับว่าตัวเลขบนมิเตอร์นะครับพุ่งไปกว่า263 บาทเลยทีเดียวแถมยังอ้างกับผู้โดยสารอีกด้วยนะครับว่าบางครั้งก็มีผู้โดยสารมาเหมาแต่ว่าทางด้านของผู้โดยสารนะครับก็ได้ยืนยันชัดนะครับว่าอันนี้ไม่ได้มาเหมาจริงๆโดยในคลิปก็จะได้ยินเสียงนะครับว่าผู้โดยสาร2คนที่นั่งอยู่ด้านหลังนะครับได้ตกใจกับราคาที่อยู่บนมิเตอร์หลังจากที่คนขับนะครับได้นำผ้าออกที่มีราคาสูงถึง263 บาทซึ่งผู้ถ่ายคลิปนะครับก็ได้พูดออกมาว่าแบบนี้มันไม่ได้และด้านคนขับก็ได้โต้กลับมานะครับว่าผมรู้ผมรู้ผมกดมิเตอร์ตั้งแต่ลานจอดแล้วและอ้างว่าสาเหตุที่ต้องนำผ้ามาปิดแบบนี้เนื่องจากต้องการที่จะปิดแสงแดดที่จะมาส่องมิเตอร์ให้มิเตอร์ร้อนก่อนที่จะมีเสียงของผู้โดยสารผู้ชายนะครับที่บอกว่าให้เปิดผ้าออกซึ่งช่วงนั้นนะครับมิเตอร์ก็ขึ้นไปที่263 บาทแล้วซึ่งผู้โดยสารนะครับก็ได้บอกว่าไม่ต้องปิดต้องเปิดให้ลูกค้าเห็นแต่พอเปิดผ้าออกมานะครับก็ถึงกับตกใจเป็นอย่างมากก่อนที่คนขับนะครับจะถามแล้วก็พูดคุยแบบปกติว่าคุณเคยไปเท่าไหร่เพราะว่าปกติผู้โดยสารจะมาเหมาซึ่งผู้โดยสารนะครับเขาพยายามแจ้งนะครับว่าต้องเปิดเอาไว้เพราะไม่ได้มาเหมาพร้อมกับสวนกลับไปอีกด้วยนะครับว่าตนไม่ได้ต้องการจ่ายแบบเหมาโดยต้องการที่จะจ่ายตามราคามิเตอร์แบบปกตินั่นเองครับ ซึ่งทางนี้นะครับหลังจากที่คลิปดังกล่าวนี้ถูกแชร์ออกไปนะครับก็ได้เกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักซึ่งได้มีคนที่เข้ามาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับว่าจากการตรวจสอบชื่อที่ปรากฏบนบัตรประจำตัวคนขับแท็กซี่คันดังกล่าวนี้นะครับพบว่าเคยมีประวัติถูกร้องเรียนนะครับหรือว่าตกเป็นข่าวในลักษณะคล้ายคลึงกันเช่นนี้มานะครับเมื่อปี 2561 อีกด้วยเลยทีเดียวครับ
เออมันจะ 35 35
ไม่เร็วจังเลย <laughs> โอ้ย263 โอ้ยนะ
ไม่ไม่ไม่
มันไม่ได้นะคะแบบ
ไม่ได้ลุง
เออดีผมรู้ผมรู้ผมมากดตั้งแต่ลานจอดนู่นน่ะ
เออไม่ได้นะแบบนี้
ผมรู้ คนไทยก็รู้
ไม่ปิดสิไม่ปิด
ไม่ปิดมันก็เลยมันลันเลมัน
เปิด เออไม่ปิด
ไม่ได้ค่ะ
เปิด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 
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะ
เออโอเค
เปิดไว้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 
เปิดไว้ค่ะ
เอาอย่างนั้นเดี๋ยว
ไม่ได้นะ
ไม่ได
คุณ
คะแบบนี้
้
ลุงจะปิดไว้ทำไม
ไม่ปิดดิไม่ปิด
ปิดแสงแดดไง
ไม่ได้ปิดไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะคะ
คุณรู้
โอเค
ไว้ว่าถ้าสมมุติมิเตอร์คุณเคยไปราคาเท่าไหร่อ่ะ เอออย่างนี้ดีกว่า
อ่า
คุณเคยไปราคาเท่าไหร่ เอานี่ดีกว่า
ไม่เกี่ยวว่าผมเคยไปเท่าไหร่แต่ว่าลุงก็ต้องเปิดไว้ให้ผู้โดยสารดูลุงจะมาปิดอย่างนี้ได้ยังไงครับ
เออ ไม่บางทีผู้โดยสารเขาแบบเหมาไง
ผมไม่ได้เหมาไงผมเรียกมิเตอร์
โอเค ผมรู้
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์